The Voice All Stars Presented by Toyota.
You, the only truth I know is you. The only thing I feel is you. When dark clouds hard above, I know for my life I will be there with you.
เพราะมาก
I sometimes I wonder why I'm here, but now it be the same, I still care.
คุ้นน่ะ แต่จำไม่ได้ ใครวะ
My mind wondering this is not here.
นัดของพี่อ่ะ
Close my heart, I will be there with you. ฉันเคยท้อใจ พลาดผิดหวังนานๆไปจนบอกช้ำแท้จริงทุกอย่าง สุขกว่านั้นคือฉันได้ฝันในอ้อมกอดเธอ God know I try many tears, many times have been lost. I can't deny from the feeling deep inside they can be wrong. You are the most that I love, the most that I love.
เหนื่อยนะ เฮ้ย
เย้
โอ้โห สวัสดีครับ
นัท
สวัสดีครับ
โอ้โห
ผมนัทครับเอ่อ The Voice Season สองครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะ
สวัสดีครับนัท
สวัสดีครับนัทโอ้
โอ้ร้องโคตรดีเลยอ่ะ
พี่จำเสียงได้
ครับ
พี่จำเสียงได้เลย
ผมแน่ใจว่าพี่ต้องจำเสียงผมได้อยู่แล้ว
จำเสียงนัทได้อยู่แล้วเป็นคนที่แบบตัวเด็ดๆของเราเราจำเสียงเขาแม่นมาก
นัทแปดไม้เท้าใช่ไหมครับ
ใช่แปดไม้เท้า
เพลงชื่อเพลงเพลงชื่ออะไรนะเมื่อกี้ครับ
เพลง You ครับ
อะไรนะครับ
ของ You ครับ You
เพลงชื่อ You
ของพี่เอ
ว้าวโคตรเท่เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ผมกำลังนึกอยู่ว่าเหมือนเอรงมาก
อ่าใช่ใช่
เมื่อกี้นี้
คุณเหมือนคุณเหมือนคนญี่ปุ่นที่มาเที่ยวประเทศเรามากเลยนะคุณอะ
อาโนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ครับ
เจ๋งมากป๊อป
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เจ๋งมาก
ผมได้มีโอกาสดูในวันที่แบบเอ่อรอบรอบท้ายๆที่เป็นที่เป็นพี่นัทไปร้องอะไรอย่างเงี้ยผมชื่นชอบมาก
ครับ
แล้วก็วงแปดไม้เท้าผมก็ฟังมาตั้งแต่สมัยแบบเป็นสิบปีแล้วเหมือนกัน
ขอบคุณมาก
เออแล้วทำไมทำไมถึงเอาเพลงของเอรงมาร้องอะครับ
เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ผม อัดใส่ เอ็ม ดี และจีบแฟน
อืม
โอ้
ภรรยาคนปัจจุบันเนี่ยครับ
เอาไปร้อง
ว้า ว
ใส่ เอ็ม ดี แล้วก็ส่งไปให้เขาฟัง
ใช่
อ๋อ
แบบส่งไปรษณีย์ไปให้เขาฟังที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
ที่ไหนนะที่นู่นอะ
ใช่ครับที่ญี่ปุ่นครับ
โอ้
<laughs>
คือจริงๆวันนี้ผมใส่หมวกแล้วก็ใส่แว่นเนี่ย ก็หวังอยู่ในใจว่า จะต้องมีใครที่ใส่หมวกและใส่แว่นเหมือนผมเนี่ยก็ต้องเป็นพี่ป๊อปนะฮะก็ <laughs>
เขาเรียกว่าผมลิขิต
ผมลิขิตเลยนะครับ
ผมลิควิดเลยนี่เราลิขิตวันนี้ขอบคุณพี่นัทมากเลยเดี๋ยวเจอกันนะครับพี่
ขอบคุณครับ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 
สนุกแน่นอน
โอ้โหไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอชาตินึงอ่ะ ยินดีด้วยยินดีด้วยถูกที่ถูกทาง